อ่ะ เรามาลองพากย์คลิปบรรยากาศภายในงานกันแกงาน Free Fire Idol นะ เปิดมาพวกแกเห็นใครบ้างคะ นี่ มีสองหนุ่มโบกไม้โบกมือยิ้มหวานฉ่ำคือจะบอกไว้ก่อนเลยส่วนตัวพี่ไม่ค่อยได้ถ่ายคอนเทนต์อะไรเยอะหรอกแก ก็ถ่ายบรรยากาศในงานนี่นะคะ ใบเตยหงใบเตยหอม เออ เอากล้องมาเจาะหน้าชั้นหนึ่ง พวกแกเห็นเหล่าไอดอลคนไหนบ้าง มีไอดอลของพวกเธอหรือเปล่า ก็เม้นบอกพี่ได้นะแก เออ นั่นไงก้องเกียรติเจิดเกมซิ่งแล้วก็ เอ็ม พี ลามา จริตถ่ายผู้ชายก็มาหนึ่ง ออกไกลๆนั่นใคร อ๋อ พี่ใบเฟิร์นนี่เอง ส่วนตัวพี่ก็ไม่ค่อยกล้าขอเข้าไปถ่ายหรอกค่ะ เป็นคนขี้เกรงใจเนาะ นี่เห็นไหมแกพี่เม็ดพลอย ผมยาวมาก แมงมุมเท่ากับจริต feel แอบถ่ายหนึ่ง เออ คลิปพี่รอดูได้เลยค่ะ ไม่มีการสัมภาษณ์อะไรทั้งนั้น ถ่ายแบบ real ๆ บรรยากาศ real ๆ ก็อย่างว่าแหละเราเป็นคนขี้เกรงใจคนไงแกไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่ เออ ดูค่ะดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโปรสเตฟานกำลังแบบใส่กระดุมให้ลักกี้อยู่แหม ความลักกี้อะเนาะแก เออ ใครจะต้านนางล่ะ จ้าชนะไปเลยค่ะสาว